เรื่องน้ำกับชินชิล่านั่นเองนะครับว่าสรุปว่าเด็กๆเนี่ยหนึ่งวันควรกินเท่าไหร่เนาะแล้วถ้าไม่กินเนี่ยทำยังไงดี แก้ไขแบบไหนดีเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกให้แล้วกันนะโดยอันดับแรกให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเราควรแยกเรื่องของขวดน้ำก่อนเพราะว่าขวดน้ำของน้องชินเนี่ยควรเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ทั้งหมด ทั้งหมดนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราให้แบบธรรมดาเนี่ยน้องเรียกง่ายๆว่าแทะแบบไม่เหลืออ่าเรียกอย่างนั้นดีกว่าคือแทะแบบแทะแบบ <laughs> ไม่เหลือจริงๆเนี่ยคือมันอืมอ่ะเอาตัวอย่าง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะเห็นป่ะคือกินแทะไปบ้างแล้วนะครับส่วนหัวคือทิ้งไปแล้วเพราะว่ามันเละเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นพลาสติกแล้วถ้าน้องกินไปอาจจะมีปัญหาได้ดีที่สุดคืออย่าใช้แบบนี้ให้ใช้แบบที่เป็นอลูมิเนียมนี้เพราะน้องแทะเข้าไปไม่ได้อันนี้คืออย่างแรกนะแยกขวดน้ำก่อน อันดับต่อมาน้องก็คือหนึ่งวันเนี่ยน้องควรกินในปริมาณเท่าไหร่เนาะอันเนี้ยเบ็ดเสร็จส่วนใหญ่น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยถึงแปดร้อยกรัมหลักๆนะหลักๆนะโดยเฉลี่ยจะเป็นประมาณนี้และน้ำต่อตัวเนี่ยควรกินอยู่ที่ประมาณสามสิบถึงห้าสิบ มิลลิลิตร ครับซึ่งขวดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือขวดห้าร้อยเนาะแต่ว่าใน กรงเนี้ยมีสี่ตัวแล้วหนึ่งวันน่ะตามปกติลดประมาณครึ่งหนึ่งหรืออาจจะหมดเลยก็ได้ดังนั้นหมายความว่าตู้นี้ผมไม่ต้องสนใจแล้วก็ได้ถูกต้องครับแต่ทีเนี้ยอีกตู้หนึ่งก็คือตู้นี้ผมให้ขวดน้ำแบบนี้ครับก่อนหน้านี้นะคือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะแต่หนึ่งวันเนี่ยมันลดสักแบบน่าน่าจะแค่ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่านั้นน่ะคือแบบต่ำแบบต่ำมากๆอะครับดังนั้นดีที่สุดเลยเอ้ยน้องกินไม่ถึงควรแก้ไขยังไงดีนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าเราก็ต้องเสริมครับเอาง่ายๆเลยแต่ให้น้ำเปล่าน้องไม่กินดังนั้นดีที่สุดเลยก็คือผสมพวกนี้แล้วให้ไปเลยอย่างน้อยก็ได้เป็นวิตามินได้แร่ธาตุเพิ่มได้อะไรเพิ่มก็ว่ากันไปครับโดยหนึ่งรอบอาจจะใช้เป็นไซลิงแบบสามมิลลิลิตร ก็ได้ให้ไปเลยครับให้จนกว่าน้องจะไม่กินอ่ะอ่าเรียกง่ายๆหรือว่าให้แบบ คือให้เยอะที่สุดเท่าที่น้องจะกินแล้วกันอ่าผมสรุปอย่างนี้นะครับดังนั้นดีที่สุดคือสรุปกันตามนี้นะหนึ่งขวดน้ำเอาเป็นแบบนี้แต่แบบนี้ มีสองแบบนะครับย้ำนะมีสองแบบนะซึ่งผมก็เพิ่งรู้หลังจากซื้อมาเพราะว่าแบบแรกเนี่ย มันเรียกว่าหมุนตรงนี้มันไม่เข้าล็อกงงว่าหมุนไม่เข้าล็อกและน้ำมันหยดนะครับแล้วทีเนี้ยหมุนไม่เข้าล็อกไม่ว่านะพอเราหมุนตรงนี้ให้มันเข้าล็อกอะครับตรงนี้แม่งหลวมพอหลวมน้ำร่วงเลยจบไม่ต้องพูดเยอะก็คืองานห่วยแตกอะผมพูดงี้เลยแต่ว่าอันนี้เป็นงานที่ผมคัดมาแล้วนะส่วนถ้าใครชอบก็คือลิงก์อยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ก็คือหมุนปุ๊บเข้าล็อกทันทีเลยตรงๆเลยอะมันอาจจะรั่วเหมือนกันอาจจะเสียเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลานานกว่าก่อนมันจะเสียอันนี้ในส่วนของขวดนะต่อมาก็คือสรุปแล้วนะในส่วนของน้ำถ้ากินไม่ถึงโดส เติมพวกนี้เข้าไปให้ขั้นต่ำเนี่ยสิบมิลลิลิตร ก็ยังดีโอเคป่ะขั้นต่ำขั้นต่ำนะหรือไซลิงแบบสามมิลลิลิตรอ่ะสามลิงสองลิงก็ได้อย่างน้อยให้น้องกินบ้างแต่ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าน้องแบบ ถ้ามันไม่กินมากๆเข้ามันอาจจะจะมีปัญหาต่อตัวน้องครับ เพราะว่าเพื่อนๆลองสังเกตที่ฉี่ก็ได้ ถ้าฉี่ขุ่นถ้าฉี่ขุ่นนั่นน่ะเริ่มมีปัญหาละ ดังนั้นดีที่สุดเลยอ่ะพวกชินชิล่าพวกนี้ส่วนใหญ่ฉี่ควรที่จะใส แต่บางคนบอกเอ้ยถ้าฉี่สีส้มสีเข้มทำยังไงดี ผมก็จะบอกว่า อ่ากินอัลฟาฟ่ามากเกินไปครับ ไม่มีอะไรมากมายเนาะแต่ว่าทีเนี้ยการที่เลี้ยงน้องเนี่ยอาจจะต้องให้ในส่วนของทิโมธีเพิ่มไปด้วยคือใส่ผสมไปเลย ถ้าเราถามหมอหมอจะบอกว่าให้อัลฟาฟ่าศูนย์ถึงหกเดือนหกเดือนขึ้นไปกินทิโมธีใช่ไหมแต่สูตรผมอ่ะคือตอนแรกผมก็เชื่อหมอแหละแต่สุดท้ายอ่ะตายครับตายเพราะเชื่อหมอและเชื่อหลายๆคนที่บอกอย่างนั้น ตายแล้วนะแต่เป็นกระต่ายนะตายแล้วผมเลยคิดว่าปัจจัยของกระต่ายเนี่ยท้องมันอาจจะไม่ดีเท่าชินชิล่าอันนี้ต้องให้เข้าใจก่อนเนาะสองในส่วนของชินชิล่าเนี่ยทุกครั้งที่กินน้องจะหยิบมาแล้วกินดังนั้นน่ะการป่วยการเป็นหวัดอะไรพวกนี้น้องจะดีกว่าแต่การพลาดก็คือว่าควรที่จะให้ครบๆไปตั้งแต่ต้นก็คือว่าทิโมธีมันให้ในส่วนของไฟเบอร์เนาะแล้วก็ในบางคนอาจจะไม่ให้อัลฟาฟ่านะคาวาต้าฮาวาต้า หญ้าวิกัสหรือข้าวโอ๊ตบาเล่ได้หมดเลยครับที่เหลือเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้ขอแค่มันแบ่งเป็นเป็นตระกูลนะครับอัลฟาฟ่าตระกูลโปรตีนเนาะหญ้าเป็นโปรตีนส่วนอันไหนเป็นไฟเบอร์เช่นทิโมธีข้าวโอ๊ตก็ให้แนวเป็นอย่างนั้นไปเลยแต่หญ้าสลับได้สมมุติว่าถ้าหญ้านี้น้องไม่กินให้อีกหญ้าหนึ่งเพื่อเสริมทดแทนได้โอเคป่ะทดแทนกันได้มันไม่ใช่แบบกินไม่ได้เลยนะเพราะตามธรรมชาติน้องกินเยอะอยู่แล้วกินหญ้าหลากหลายสุดๆใบหม่อนยังกินได้เลยเพราะว่าผมก็เคยให้มันแล้วนะครับแต่ปลูกเองนะสะอาดก็เลยให้กินไม่เหลือครับกินดีกว่าพวกนี้อีกเห็นไหมดังนั้นเนี่ยไม่ น้องกินได้หลากหลายแต่ขออย่างเดียวว่าหลักๆดีที่สุดคือควรเป็นหญ้าแห้งอย่างใบหม่อนที่ผมให้อบก่อนแล้วค่อยให้มันกรอบดีที่สุดคือสำหรับน้องเนี่ย ของแห้งนะครับไม่ใช่ของสดเนาะหวังว่าน่าจะเคลียร์สำหรับประเด็นนี้นะแล้วก็น้ำบอกครบเป็นประมาณนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะ